โตพี่น้อง โพดโพ ฝนตกคืนนี้ สังกะสีกะแตกกะจายเลย จับตาจ้อง มองตาดูพี่น้อง สังกะสีคอกงัวบ่ได้ยัง ตกพี้ โตพี่น้อง โหดเกิน ฝนตกคืนนี้ ปุ๊ ปิวมาจะว่า 50 เมตร 60 เมตรพู้นพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งพู้น สภาพคอกงัวเนาะพี่น้อง นี่ก็แม่นบรรยากาศทุ่งนา บ่าวเล็กมื้อนี้ก็มาทุ่งนา เอ้า พี่น้องก็กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ กราบสบายดี FC ทางฝั่งไทย ทางอเมริกาเด้อพี่น้องเด้อ โตพี่น้อง โหดอีหลีฝนตกคืนนี้พี้ สังกะสี ป๊าดโต ปิวออกเบิด เป็นจั่งใดเด้พี่น้องทางฝั่งไทย อยู่ดีมีแฮงบ่น้อ พู้พี่น้อง ป๊าดโต พู้ เถียงบักไกลๆหนึ่ง ป๊าดโตพี่น้อง พู้ โพดโพสังกะสี โหดเกินพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเล็กจะพาเข้าไปเบิ่งเนาะทางใน ป๊าดโต โพดโพ จักแผ่นนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้อง หก เจ็ด ป๊าดโต กระแตกกระจายเลยพี่น้อง พู้ แผ่นนะกะพู้ อยู่ใกล้ๆพู้พี่น้อง เห็นอยู่บ่ พู้ ป๊าดโตพี่น้อง สภาพหลังจากฝนตกเซาเนาะ ฝนตกคืนนี้พี่น้อง เทิงฟ้าเทิงฝนแตกปังๆ ลมกะแฮง โต โหดเกินพี่น้อง อันนี้ก็เป็นหลังคาคอกงัว ไปเบิดเลยพี่น้อง เหลือแต่เฟืองหนึ่งเลย ป๊าดโต โอ้ พี่น้อง บ่ได้ยังเลย โพดโพพี่น้อง สังกะสี แต่ว่าขะเยินหม้อแห้งแต่กะโปะนะ บ่าวเล็กปะได้เทิงเฮือนก็ยังปิวตกตะล่างเบิดพี่น้อง โต น่าจะหลายหลังอยู่พี่น้อง เหลือเฟืองหนึ่ง ไปเฟืองหนึ่งพี่น้อง อุ้ย โหดเกิน โอ้ ไม้ขาวก็เอา อันนี้เต็งไม้ไผ่ก็ยังปิวพี่น้อง ความว่าลมมันแฮง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง เอ้า พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวเล็กก็สิขอลาโตไปก่อนเนาะพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวเล็กเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะพี่น้อง เอ้า พี่น้อง บ่าวเล็กก็กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ เอ้า พี่น้อง บ่าวเล็กก็สิไปไถนาแหละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า บาย สบายดีอีกครั้ง